พูดถึงเด็ก 14 ที่เป็นมือปืนนะครับ ที่ยิง กราดที่ห้างพารากอนนะครับ จริงๆแล้วตอนที่ตำรวจบุกชาร์จเนี่ยตำรวจเขาไม่รู้หรอกนะครับ ว่าจะเป็นเด็กอายุ 14 หรือว่าเป็นเยาวชนนะครับ ในเมื่อกระทำความผิดไปแล้วเนี่ยนะครับ การที่เข้าไปบุกชาร์จเนี่ย จริงๆ โอกาสทองเลยนะ สามารถวิสามัญได้เลยนะครับ เพราะว่ามีการก่อเหตุแล้วก็ ทำให้คนเสียชีวิตไปแล้วนะครับ3 ราย ถ้าตำรวจเกิดการวิสามัญมาจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็จบไปแล้วนะครับ มันก็เป็นโอกาสนะครับณตรงนั้นนะครับ แต่ว่านี่ตำรวจเข้าไปแบบ ละมุนละม่อมนะครับให้เขายกมือขึ้น แล้วก็นอนลงไปอะไรเงี้ยครับเขาก็ยอมนะครับ แต่ถ้าว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เป็นผู้ก่อการร้ายแล้วอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือใช้คำว่าผู้ก่อการร้ายได้เลยนะครับ อย่างเงี้ย เป็นผู้ก่อการร้ายแล้วอย่างเงี้ย จริง ๆ ควรจะยิงเข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับปุ๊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 บแล้วก็ลากศพออกมาก็จบนะครับเพราะตอนเนี้ย ก็เป็นสถานพินิจเป็นอะไรอย่างนี้ไปนะครับ ก็ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ทั้ง3 คนก็ อาจจะ สูญเสียฟรีๆไปอย่างเงี้ยครับ มันไม่ได้ครับ ผมว่า นะ อยากให้ณตรงนั้นอ่ะ ถ้าเป็นไปได้นะผมก็ควรจะจัดการไปซะนะครับ ครับผม